ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารัก ทุกท่านและทุกคน มาแล้วมาแล้ว นางเอกสายเดี่ยวมาแล้ว แม่น้องออมสิน ยังไม่หายไปไหนเด้อพี่น้องเด้อยังอยู่ในใจ และเป็นกำลังใจทุกท่านและทุกคนที่ เอฟ ซี ที่น่ารักของซองแต่ชาแนล วันนี้ก็สิได้มาบอกเนาะพี่น้องเนาะหายหน้าหายตาไปตั้งหลายวันบ่ได้กลัวบ่ได้ย้านอย่างทั้งนั้น ปล่อยให้มันแดกข้าวกับหลานมัน สบายหูสบายใจมันเนาะ <laughs> เฮาก็สิเว้าไปมันก็ เว้าไปหลายมันก็เว้า แค่นั้นแหละคนเฮามันบ่กล้าออกมาตอบมาโต้ดอกพี่น้อง อันนี้ก็แม่ออมสินออกมาบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปบ่แม่นว่าสิสุดท้ายดอก แม่ออมสิน ยังอีกเดือนเดือนสองเดือนสิเข้าพรรษาแล้วเฮาก็สิได้โจ้ไว้ ไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะอืม บ่แม่นว่าสิกลัวนะบ่ได้กลัวดอกบักเฒ่าแก่หนังเหี่ยวคนนี้ก็อีปากดูดขี้คนนี้ก็บ่ได้แม่ออมสินไม่เคยกลัวถ้ากลัวไม่ได้ออกมาว่าแบบนี้ดอก เพราะว่าอย่าง เฮาก็ต้องมีเหตุผลของเฮาเฮาต้องเงียบซะก่อน เมื่อมันเงียบเฮาก็ต้องเงียบให้มันเนาะพี่น้องเนาะต้อง เฮามันเป็นคนไม่ใช่อันว่าสิเป็นสัตว์หนอนจื้อขี้คือมัน <laughs> เอ้ย อันเพลงเพิ่นก็คักพี่น้องซื้ออันนั้นอันนี้อันน้อยๆมาฝากโอ้ยมันก็ว่ามันเนาะ อันเขามีคำร้อยบาทเขาก็ยังบ่ได้นั้นมันใส่เสื้อสายเดี่ยวดำบ่ดำเห็นบ่พี่น้อง <laughs> ซบกระปก อวดร้องเพลงเท่าสิตายห่ายังเฮ็ดมาลินติ๊กต็อกเอ้ยเอาโกยเอาโกยเอาโกยคืออันคือบ่โหยหาผัวแน่โหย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  หีโกนหีโกนอืมคลิปนี้สิออกมาเว้า อันเดียว เอฟ ซี สิบอกว่าอ้าวแม่น้องออมสินหายหน้าหายตาไปทางใดเนาะสงสัยกลัวแล้วบ่ได้กลัวเด้อบ่ได้อยู่ฮู้ทางใดดอก ขอโทษหลายเด้อเว้าถึงผู้ใหญ่ใจดีที่เว้าว่ามา เม้นในตซองเตสแนลอ่ะค่อยก็อ่านหนังสือบ่ออกดอกเจ้าออกมาเว้าตรงๆโลดจะให้ค่อยไปหาผู้ใดค่อยกะ คันว่า อี พี ดิฟนี่ค่อยเมื่อยไปหามันแล้วค่อยบ่ไปแล้ว <laughs> ให้มันออกมาตอบค่อยโลดคันเจ้าเก่งแท้หะเจคุณงามคนงาม คนงามคนใดบ่จักเด้อค่อยบ่ฮู้จักคนคนนี้อืมมาเม้นว่าเอ๊ะบ่ต้องเว้าถึงผู้ใหญ่ใจดีดอกเว้าถึงอีหัวขี้อย่างเดียวแล้วพ่อเออขอมกขอบใจที่มาเตือนบ่เป็นหยังก็เจ้าบ่ได้ว่าหยังไดผู้ใหญ่ใจดีเว้าไปก็เพราะว่าเฮาบ่ได้เว้าดีเว้าร้ายเนาะ เฮาเว้าดีอย่างเดียวอืมบ่เป็นหยังเด้ออืมค่อยกับเจ้าบ่ฮู้จักกันเจ้าเว้าหยังออกมาบ่ได้เข้าหูค่อยบ่ได้เข้าเนื้อเข้าตัวค่อยดอกจ้า อันนี้แหละเป็นจังใดเด้เนาะคนสวย คนใส่แว่นตาสวยๆนะ เป็นกำลังใจนะจ๊ะ ทุกสองทุกมุมแหละค่ะ แม่ออมสินก็สิออกมาบอก ทุกท่านและทุกคนที่น่ารักเนาะไม่ได้หายหน้าหายตา นางเอกสายเดี่ยวยังเข้าไปทุกซองทุกมุมเข้าไปเบิ่งคือเก้าพี่น้อง แต่ว่าสิโจ้เว้าก่อนเด้อเพราะว่าอย่าง เขามีศีลธรรมในปาก เออ เมื่อมันบ่ตอบเฮาแล้วก็อย่ามันเรื่องจริงมันบ่ตอบอีนี่คันเรื่องบ่จริงมันชอบ มันตอแหล <laughs> มันตอแหลสุดยอดพี่น้อง อีพีดิฟอันนี้ฮะอีหัวอีปากดูดขี้อันนี้ฮะมันชอบตอแหลคันเรื่องจริงมันบ่กล้าออกมาเว้าดอกพี่น้อง บัก บักเท่าแก่นั่นคือกัน อืมมันกลัว มันไม่กล้าหรอก มันกลัวอีนี่ไม่ได้กินอะไร มันไม่ให้ออกมาตอบหรอก เออ อันนี้แหละ สักวันเนาะ มันอยากจนเด้บักเท่าแก่คนนี้ กูอยากจน กูอยากจนเด้ กูอยากจนเด้ว่ะ ตอนลูกน้องเลี้ยงกุ้งให้ได้เทื่อละ เป็นล้านสองล้านนะเจ้า กูอยากจน กูอยากจนว่ะ อืม เดี๋ยวนี้ ก็จนสมใจบ่จนดอกเมียใส่ทองสิบบาทนี่คอแล้ว <laughs> ระวังนะพี่น้อง อัน ได้ยินอันแม่ว่าหมอเขาออกมาเตือนว่าระวังนะ คนปีกระต่ายระวังเลยดีนะจ๊ะ อืม ระวัง ระวัง ระวังนะ ระวังความความปากความจ๋าอืม เงินทองร่ำรวยก็อย่าอวดมาให้มันมาก เขาบอกคนเกิดปีกระต่ายปีนี้นะมันไม่ดีค่ะ เออ <laughs> อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณซองแต่ชาแนลสีที่ผ่านมาเด้อที่ให้แม่น้องออมสินลง และก็ไม่ได้หายหน้าหายตาไปใส่ดอก มีอย่างกะ ถ้ามันยังเม้นออกมาเว้า เอฟ ซี กะ เอฟ ซี คนใดเว้าค่อยก็บ่สนใจดอกค่อยไม่ได้เว้าใส่สุเจ้าค่อยเว้าใส่อีปากดูดขี้ อีปากดูดส้วม อีอีนอนจื้อขี้อีพีดิบอย่างเดียวเด้อค่อยบ่ได้เกี่ยวกับสุเจ้าเด้อสุเจ้าเว้าหยังบ่ได้เข้าเนื้อเข้าหนังค่อยดอกสุเจ้าเขียนหนังสือมาเม้นซ่องแต่สแนลค่อยก็อ่านบ่ออกดอกคันแต่สแนลบ่อ่านให้ค่อยฟังก็ได้ <laughs> คันแม่นสุเจ้าด่ากะเข้าเนื้อเข้าหนังสุเจ้าคือเก่า บ๊ายบายคิดฮอดและคิดถึงนะเจ้เจ้คนสวย สู้ๆ